ดีจ้าทุกคน สวัสดีจาก Number One จ้า พระราม2ไนท์พลาซ่า ไป
แต่ว่าเราทำการแสดงนะครับ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับ จะเป็นการ รบกวนเวลาของน้องๆนะครับที่จะได้
ไม่รู้มีงานอะไรนะคะทุกคน
ไปตรวจการ เพื่อที่จะได้มาสู้ การในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ
Number One วิถีของดี
เพราะฉะนั้น
ประเวศ
นะครับการแสดงของน้องๆ
เวอ ร์
นะครับจะต้องเริ่มการแสดงตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาไม่เกิน
ย่านสร้างสรรค์
18 นาฬิกา
พระราม 2
นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ ทราบ โดยทั่วกันนะครับโดยทั่วกันว่าการแสดงในเวทีนี้เราจะเริ่มเวลา 17 นาฬิกาไม่เกิน 18 นาฬิกานะครับ ครับตอนนี้นะครับแม่ทัพของโรงเรียน
ฝั่งตลาดสด สะดวกสบายมากทุกคน
นะครับสุเหร่าจระเข้เกิดมาแล้วนะครับถึงนี่แล้วครับถึงที่แม่ทัพของฝ่ายพักบ้างนะครับ
ฝั่งแฟชั่น
แม่ทัพเราก็มาแล้วนะครับ
ฝั่ง ออก ATM มีครบ
หัวหน้าฝ่ายวีรชัยเพ่งฉ่ำนะครับขอเสียงตบมือให้ท่านเลยครับ
ฝั่งอาหาร
อวยกันเองนะครับ
ของใช้ในครัวเรือน ครบจบที่ Number One ราม2 วันฟู้ดสตรีท เออ เวที ประกวดอะไร มาเดินดูสิ อ๋อ เป็นภาพนะน้องพิง
นะครับงานย่านปีนี้นะครับก็จะพิเศษ นิดนึงนะครับเพราะว่าท่านผู้ในการเขตประเวศของเรานะครับท่านก็ได้
เรื่องเล่าผ่านเลน
ถึงเวลานะครับพักผ่อนนะครับท่าน
โอ้โครงการดีมาก
ได้เกษียณอายุราชการนะครับในปีนี้นะครับเมื่อเช้านะครับช่วงประมาณช่วงบ่ายนะครับทางผู้นำชุมชนนะครับทั้ง 45 ชุมชนนะครับก็ได้ประชุมกรรมการชุมชนเสร็จนะครับก็ได้มีเลี้ยงท่านผอ.นิดหน่อยนะครับท่านผอ.ก็ได้ ยิ้มแล้วก็น้ำตาคลอนิดนึงนะครับที่จะต้อง จากพวกผมไปนะครับ <laughs> ใช่นะ
เล่าเรื่องผ่านเลนศิลปะบนกำแพง <laughs> อ๋อ ลายเซ็นใครบ้างเนี่ย
ครับขอเสียงตบมือให้กับนักดนตรีหน่อยครับ
<laughs> นักดนตรีอยู่ไหน
ไม่ใช่นะครับ ก็
นักดนตรีอยู่ไหนจ๊ะ
ถึงเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยว มันจะข้ามไปนะครับจะดึกไปเดี๋ยวน้องๆอาจจะกลับบ้านช้านะครับ วันนี้เป็นการเสียสละเวลามากนะครับสำหรับน้องๆแล้วก็ทางคุณครูผู้ควบคุมมานะครับเพราะว่าท่านต้องรับผิดชอบนะครับบุตรหลานของ
วันนั้นแม่
ทุกท่านนะครับที่ทางโรงเรียนได้นำมาแสดงวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น
เห็นนางวาดอยู่ตรงนี้
หากเวลามันล่วงเลยไปนะครับ
นางทำผมเดดล็อกด้วยนะ
ค่ำไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้มันเป็นภาระของทางโรงเรียนหรือทางคุณครูที่ได้นำ
เออ นางนั่งวาดอยู่ตรงนี้ แต่วันนั้นแค่แบบนิดเดียวที่เห็นอะ
บุตรหลาน ในสังกัดของท่านได้มานะครับ เพราะฉะนั้น อีกสักนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว ครับเราจะนับถอยหลังกันนะครับจากพันนะครับพันถึง1นะครับเริ่มที่999นะครับ นานไปไหมลูก นานไปนะโอเคครับอีกสักครู่นึงครับทางผู้บริหารนัมเบอร์วันกำลังเดินทางมานะครับ
ขอบคุณค่ะทุกคนที่รับชมค่ะ